เดี๋ยวไปเอาปูออกก่อน
โอ
เดี๋ยวนี้มันก็เห่าด้วย
้ยนี่ยายไปหาปลามาเหรอ
ไปหามันมันเสียขึ้นจากบ่อ
โอ้ย
มันเสียขึ้นจากบ่อ
ดูสิคะ <laughs> หาแค่หน้าบ้านเองแล้วก็ได้กินแล้ว
หลังบ้านมันขึ้นมาจากบ่อ
โอ้ฝนตกฝนตกก็ยาปลาก็ขึ้นมา ยายก็เลยไปจับปลามา ปลาตังเก่งจังเลยนะปลาตังลอยอยู่ที่นั่นน่ะ ฝนตกหมดคืนหมดวันเลย ปลาก็เลยขึ้นมาจากบ่อนะคะ
ไหนมันไปทางไหนเรียกปูมันเห่าปูสิ
อืม
ไปไหนไปว่าหรอ มาละ
ดูมันก็รู้ว่าปลาขึ้นไปทางนั้นนะมันก็เฝ้าอยู่
มัน
สัญชาตญาณหมา
ฝามันเสียบขึ้นจากบ่อ
เมื่อเช้านะยายออกมาออกมาเห็นเนาะออกกำลังกายไง
ใช่ เออมายืนออกกำลังกายเห็นมันเสียบอย่างนี้แก๊ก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 ก็เลยลงไปให้หนักสักตัวน่ะสิบกว่าตัวแล้ว
หลายตัวแล้ว
สิบกว่าตัวละสองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบเอ็ดละวันเออสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดแล้ว
เนี่ยมาขึ้นมาเรื่อยๆปลาสางมาค่ะ เห็นปลาขึ้นตรงนั้น
<laughs>
มา หูไม่ขี้เนี่ยเดียว
มันไม่ยอมออกมาแล้วนะมันรู้ว่าปลาขึ้นมาจากตรงนั้น
ปลาถึงเห็นปลาขึ้น
พอวิ่งไปละ
ไหน
เห็นปลาป่ะ
มา อยู่ร่มมันหนาวมันนั่น จ้ะ ไปไหน
<laughs>
เดินไปไหนของพ่อมี
ฝนตก โอ้ยกลับมาแล้วได้กี่ตัวคะยาย
ตัว
หนึ่งตัวรอบละหนึ่งตัวออกกำลังกายดีเนาะ
สองตัว
รอบละหนึ่งตัวสองตัว
น้องหวยเขากำลังเขาไปเวรบ้าน น้ำไหลบ้างบ้าง
น้ำไหลเหมือนน้ำตกเลยใช่ไหม
นี่
เทแล้วได้สิบสองตัวแล
ได้แล้ว ได้สอง้ตัวแล้วแต่ว่ามีแต่ปลาหมอปลาหมอบ้าน
ว มีแต่ปลาหมอบ้าน
ปลาหมอไอ้ชุมพรไม่ขึ้นหรอกเห็น
อะไรปลาหมอไม่เหมือนกันเหรอยาย
ไม่อันนี้ปลาหมอบ้านเองปลาหมอนา ปลาหมอชุมพรที่เองซื้อมาปล่อยน่ะไม่เห็น
อ๋อ อ๋อ
เออมีแต่ปลาหมอนา หมอนาล้วนๆเลย
อืม เราจะเฝ้าอยู่หน้าบ้านเรื่อยๆนะ
พ่อสมโอก็ได้ประมาณหกเจ็ดตัวแล้วปลาดุกอืมปลาดุกปลาช่อน
เหรอ เขาได้เดี๋ยวอยู่หน้าบ้านเขานี่นานแล้ว <laughs> อ๋อ
เขาไปมาถึงฝั่งนู่น ได้ไปถึงที่ตัวแล้วแต่ว่ามันมีปลาช่อนปลาหมอปลาดุก ได้เดินไปดูไม่กี่
อ๋อ
เออเขาก็เดินขึ้นไปดู ลงรอบอยู่ที่หลัง
เป็นไงมั่งยายไปจับปลามาแล้วก็ กินข้าว
ไม่ได้จับปลามันขึ้นจากบ่อ
<laughs>
ปลามันขึ้นจากบ่อฝนตกมันอยากขึ้นจากบ่อเลยไปจับ ก็ได้หลายตัวอยู่สิบสองตัวนี่
อืม สิบสองตัวแล้วนะคะ
ไปปล่อยเนาะ ไปปล่อยเนาะ
ไม่ปล่อยปล่อยใส่ปากนั่นแหละ
<laughs> นุ่นเอ
ภูมิใจนะถ้าเราไปจับเองรู้สึกตาตัวเล็กตัวใหญ่อร่อยหมด
อยาย ยายที่เอาไปปล่อยนุ่นบอกกันปล่อยใส่ปากว่าไง
ปล่อยใส่ปากดีกว่า
อืม
วันนี้มีอะไรกินไหมคะ
พัด พัดกะหรี่กุ้งจ้ะนุ่นพัดอร่อยอร่อย
ผัดกะหรี่กุ้งแล้วก็พี่นางมาส่งแกงเปิดเห็ด
ไอ้แกงเปื้อ แกงเปื้อ มานุ่นมากินพร้อมยาย
เพราะว่ามาโปมาหาซื้อยากเนาะแล้วก็เลยซื้อกุ้งมา
ใช่
ผัดผงกะหรี่ใส่กุ้งเลยดีกว่า
อยู่บ้านนอกเองไม่คืออยู่กับกรุงเทพหรอกหาซื้อยากนะจะกุ้ง ปูก็ไม่มีใครมาขายแล้วมันแพง กินมือเลยวันนี้
กินมื้อนี่แหละอร่อย
ธรรมชาติอร่อย
ฝนตก ตก
มันตกตอนอะไรสามทุ่ม
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง เป็นป่านี่ยังตกอยู่แต่ว่า
อืม
ไม่แรงเป็นป่ากินแล้วรถกันเนาะ
อืม
บ่อเนี่ยบ่ออันเก่านี่เต็มปีเลย แล้วบ่อน้องเจ้บ่อ อืมอีนางหมวยน่ะ ถึงกันหมดแล้ว ตอนนี้น้ำยังไม่ได้ไหลนั่นเลยไปเป็นทะเลเลยน้ำขาวเพียบเลย ก็มาเต็มบ่อใหญ่อะ บ่อสมบอลเนี่ยเต็มเลยแหละวันนี้
ทำอะไรยาย
ล่าง ล่างซิ่งล่างชาม
ล้างตลอดเนาะ เพราะว่าน้ำมันไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ไม่ไม่เหมือนน้ำที่กรุงเทพไง
ใช่ ก็เราล่างต้องเช็ดไม่ให้มันเป็นคราบน้ำไม่ได้กันได้ของ ล่าง เป็นล่างชามเราต้องทำความสะอาดแหละ ตกใจมัดยายทำอะไร
กินข้าวเสร็จจะทำก็ก็กันได้
ใช่กินข้าวเสร็จแล้ว เราทำเดินกันเลยน้ำจะไหลนี่ แล้วก็
เสร็จแล้วเรียบร้อย
นิดหนึ่ง แล้ว
เสร็จแล้ว
เรียบ
<laughs>
เรียบร้อยเรียบร้อย
เสร็จแล้วก็เคี้ยวหมากต่อแน่ๆเลย อร่อยไหมคะ นั่งกินอยู่
อร่อยสิคะ ข้าวเมาข้าวเมา กินข้าวแล้วกินข้าวเมากินของหวาน น่ารักดีเนาะ อืมไม่ยอมหยุดเลยจะต้องมัดวันอ่ะวันนี้ จ้ากินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะกินหมากจ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าได้จ้าเด้อเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆด้วยจ้าขอบคุณทุกคนนะจ้าคิดถึงนะจ้าบ๊ายบาย